ก็ถือว่าพลิกล็อกไปตามๆกันนะครับ โอเค เอารูปขึ้นเลยไม่ต้องพูดเยอะ โอเด้งกับตัวละครอย่างตัวหนวดขาวกำลังที่จะ buff แล้วนั่นเองนะครับ อ้าว เฮ้ย ทำไมมึงข้ามมาอย่างนั้นวะ โอเค เดี๋ยวคุยก่อนครับว่าเกมเนี่ยมันกำลังที่จะประกาศ buff สมดุลใช่ไหม วันที่ สิบหก นี้ เพราะว่าวันนี้เกมมันเพิ่งจะบอกเลย แต่ว่าตอนแรกอะผมคิดว่าตอนแรกนะคิดว่าไอตอนเที่ยงอะ แชงมาแน่ ตอนแรกคิดอย่างนั้นเลย คือมีแชงกับแม่ใหญ่ครับ แล้วก็ทำไมถึงแม่ใหญ่ก่อน เพราะว่าอันเนี้ยคุณดูรูปคิสรุอะเห็นไหมว่ามันมีเหรียญแม่ใหญ่มา เออ ผมเลยคิดว่า เอ้ย หรือว่าแม่ใหญ่วะ แต่ว่าทีเนี้ยเอ่อเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่ง ลีก ตามนั้นเลย เป๊ะเลย <laughs> เป๊ะ คือหนวดขาวเหรอวะ โอเค จะหนวดขาวก็ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ขาวมันเล่นไม่ได้เลยนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่า เอ้า แล้วอย่างเงี้ยหนวดขาว buff มาเนี่ย เฮ้ย มึงจะรอดเหรอวะ คือหนวดขาวต้องบอกก่อนว่ารับมือกับคิสรุได้ดีระดับหนึ่ง โดยเบื้องต้นได้ดีอยู่แล้วนะ โดยเบื้องต้นนะ คือได้แล้วดีมากๆด้วย โดย โดยส่วนตัวนะ แต่ยังไม่สุดขนาดนั้น เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่า อ่า หนวด หนวดขาวเนี่ย มันน่าจะ buff ในส่วนของมีซัดปิวเว้ย อืม เช่นตีครั้งที่สองเนี่ยเห็นปะมันลดความเสียหายศัตรูลง ยี่สิบ วิไม่ว่า เดี๋ยวจะมีซัดปิวเพิ่ม คุณกดตีค้างอ่ะ จะมีซัดปิวขึ้นมาให้ ดีแล้วที่ buff หนวดขาวว่าสี่จักรพรรดิให้มันกลับมาเล่นได้เออ จริงๆได้เออ หนวดขาวนี่กูโคตรสงสารเลยนะอยู่แค่ครึ่งเดือนเองนะเอ้ยแชะไอเอสยังอยู่เดือนนึงนะ ไอ้นี่ครึ่งเดือนเองนะ น่าสงสารที่สุดแล้ว ดีแล้วที่ buff อ่ะ โอเค อันดับต่อไปครับ ในตอนที่ตีครั้งที่สามเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อันนี้ไม่รู้ เพราะกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันแย่มาก ถ้าถามผมนะ โคตรแย่เลย โอเค ต่อไป ในส่วนของเนี่ยมาแล้ว เมื่อถูกศัตรูเนี่ย เพิ่มพลังมิเตอร์โจมตีเนี่ยเห็นปะ คือมันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเบื้องต้นผมเลยบอกไง แล้วแพทเนี้ยมันโจมตีได้เยอะอยู่แล้ว แล้วมีทุกตัวด้วยหมัดอ่ะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ อย่างคิสรุหรือว่าหนวด หนวดดำอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะลดไปเลย แต่มันน่าจะเพิ่มเป็น ห้าสิบ แค่นั้นจบเลย ก็คือ เอ่อ ตรงเนี้ยมันมีลดอยู่แล้ว ห้าสิบ ใช่ป่ะ เนี่ยลดความเสียหายอยู่แล้ว ห้าสิบ และไอ้ตรงเนี้ยเมื่อพวกเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีอีก ห้าสิบ จะเป็นร้อยหนึ่ง คิสรุตีไม่เข้าเลย คิสรุคือจบเลย ตีไม่เข้าสักนิดด้วยนะ สักนิดก็ไม่เข้านะครับ โอเค อันดับต่อไป แล้วในส่วนของ เอ่อ อย่างตัวหนวดขาวเนี่ย มันจะสู้กับหนวดดำได้ไหม อ่ะ ต้องต่อกันตรงนี้ก่อนนะ เนื่องจากว่าผมมองส่วนตัวนะ ได้ ทำไมล่ะ กลับไปที่คูซันง่ายๆ คือได้แต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า อ่า อย่างคูซันใช่ไหม คือมันรอดตอนที่มีไอวอล หนวดขาวก็เหมือนกัน มีไอวอลก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ นั่นไง นั่นไง เล่นได้เลยครับ แพทเนี้ยมีกลับมาเล่นได้เลย แต่ทีนี้ผมมีวงเล็บแล้ว ถ้าหนวดขาวกลับ ย้ำ ถ้าหนวดขาวกลับนะ นิกะ ไม่รอดนะ คือหนวดขาวมันไม่รอดกับนิกะอยู่แล้วปะ ที่ผมเข้าใจนะ มันไม่ได้ป่าวะ เออ คือมันมันไม่ได้กับนิกะนะ จริงๆ คือแม่งดึงธงเลยถูกปะอ่ะใช่ แต่ว่ามันยังมีปัญหาเรื่องของหิน อ่ะก็ต้องต่อยหินให้แตกก่อน แล้วแพทปัจจุบันตัวที่แบบ ตีพวกไอสิ่งมีชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีใครบ้าง สุดท้ายรออาจจะได้กลับมาเล่นนะ เนี่ยรออาจจะกลับมาดีในแพทนี้นะครับ เพราะว่าเอออย่าลืมจินเบด้วย คืออย่างจินเบเนี่ยถามว่ามันไหวกับหนวดขาวไหม คือถ้าดึงธงไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรไหม เพราะว่ายังไงมันก็อยู่ในธงเดียวกัน อยู่ดี อยู่ดีนะ อืม ก็เลยคิดว่ายังไงก็น่าจะรับมือได้ไหม ทั้งสองตัวนี้นะ ถ้าถามผมนะ ก็คือโดดลงธงเลยก็ก็เล่นได้ต่อเลย คือเนื่องจากว่าตอนนี้เกมมันต้องการที่จะเอาให้ทุกสีอะกลับมาเล่นได้ ย้ำที่ตรงนี้ก่อน พอมันต้องการเนี่ยมันเลยเอาให้ไอตัวละครพวกนี้กลับมาเว้ย แต่ถามว่า เฮ้ย แล้ว เฮ้ย แล้วมันจะไหวเหรอวะ เพราะว่าพ่อกินผลไม้ปีศาจโดน skill ที่หนึ่งดอกเดียวดับเลยนะ ดับเลยนะครับทีเดียวอ่ะ แต่ถ้าต้องเกรดเต็มก่อนนะ ถ้าไม่เต็มอาจจะไม่ดับ แต่ถ้าเต็มมาดับแน่ งงอ่ะ เออ แล้วยังไม่รวมกับว่าดูดออกมาฆ่าด้วยนะ ผมเลยบอกไงก่อนหน้านี้ไงว่า สายโล่ทุกตัวแม่งน่าห่วงหมดแหละ แต่พ่อโอเคมันยังมีวงเล็บหน่อยก็คือ อย่างน้อยๆเนี่ย โอเคเว้ย skill ที่สองก่อน เพื่อดักตัวเองให้หนวดอ่ะไม่สามารถดูดออกไปฆ่าได้ นั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะมีในส่วนของ damage เพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้มันลดไปแล้วห้าสิบนะเว้ย นี่ห้าสิบแล้วนะ เอ้ย แค่ตอนนี้มันสามสิบไปแล้วนะ เดี๋ยวมันจะเพิ่มอีกมาเป็นหนึ่งร้อย มันก็จะถึกมาก ถึกแบบถึกโคตรๆเลยแหละ แล้วพอมีซัตปิวอ่ะ มันก็จะกันอย่างพวกนิกะ หรือว่าอย่างรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ก็แปลว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มาแล้วควบรวมแล้วกันที่สามารถเล่นได้เนาะ ทีเนี้ยมันเลยเป็นคำถามของผมเองนะ ชิปหายแล้ว <laughs> ผมผมนะผมนะ ชิปหายคือ แล้วกูจะเอาไงดีวะเนี่ย คืออย่างตอนนี้แผนของผมอ่ะ ผมน่าจะสุ่มแซทเทิล แผนผมเป็นอย่างนั้น เออ คือแผนแผนกูเนี่ย กูเอาแซทเทิล แล้วหนวดขาวมึงมาอย่างเงี้ย กูเอาใครดีเนี่ย คือแม่งชิบหายแล้วไง คือตอนนี้ผมตอบไม่ได้เลย คืออย่างอย่างที่บอกไปว่าผมจะเอาแซทเทิลไง เออ แล้วแล้วเสือกมาอย่างงี้กูก็ต้องเอาหนวดขาวได้ไหม แล้วหนวดขาวอ่ะ ล่าสุดจำตู้ที่ อี เอ็กซ์ มาได้ปะ ผมบอกแล้วว่าผมจะเอาสีขาว คือผมมาเล่นขาวดำอยู่แล้ว มันต้องมีทั้งคู่แหละ ถ้าเอาถ้าเอากันตามตรงอะนะ เห็นไหมหนวดขาวผมแลกมาแล้วหนึ่งร้อย ขาดอีกสี่ร้อยเศษ หมายความว่าถ้ามันการันตีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหมือนเดิม แต่คิดว่าไม่น่าใช่ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ สองพัน แปลว่าผมอีก หนึ่งพันห้าร้อย ผมได้หนวดขาวแล้ว อืม ได้แล้ว และเล่นได้ดีด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่า แซทเทิลเล่นไม่ดีนะ แซทเทิลก็ดีอยู่ดี เออ คือดีทั้งคู่ <laughs> แล้ว แล้วกูจะเลือกใครดีวะเนี่ย แม่งเพียเลย แต่ถ้าตอนนี้ผมตอบก่อนผมก็น่าจะเลือกในส่วนของอ่า Saturn อยู่ ถ้าผมเทใจไปอะนะ เพราะว่ามันไม่อึดอัด อืม อึดอัดในที่นี้คือ อ่ะ คุณลองนึกภาพเป็นโล่คือเหมือนเซเฟอร์เลย ตอนนี้คุณเล่นเซเฟอร์คุณน่าจะเข้าใจดีที่สุด หรืออย่างคุณเล่นเป็นน้องงูก็ได้ หรืออย่างเป็นคุซันก็ได้ คือมันไม่มีคนดึงธงให้กูไง แต่คือไม่ไม่ใช่โล่ไม่เก่ง โล่เก่งแต่ดึงธงไม่ได้ไง แต่ Saturn มันดึงได้ มันเลยค่อนข้างที่จะหลากหลายกว่า แค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยการ buff ของตัวละครหนวดขาวบอกเลย ว่า patch นี้เล่นโคตรดี และคำถามต่อมาคือ อ้าว แล้วอย่างเงี้ยมันจะเล่นได้นานหรือไม่ นี่คือคำถามนะ เล่นได้นานไหมนะครับ คำตอบเลยก็คือคิดว่าน่ามันจะเล่นไม่ได้ก็ต่อเมื่อครึ่งปีอะนะ ให้ครึ่งปีแล้วกัน เพราะว่าโล่ตัว เอ้ย วิ่งวิ่งตัวหน้าต้องลุ้นอีกนะ ว่าจะเป็นวิ่ง อี เอ็กซ์ ที่กันซัดปิวหรือไม่ เอาง่ายๆ คุณนึกภาพจินเบได้ไหม เอาง่ายๆเลย นึกภาพจินเบ อ่า นั่นแหละที่มันกำลังจะเป็น คือแต่มันมีปัญหานิดหนึ่งก็คือว่า โหนดขาวมันมีหิน แล้วถ้าเป็นวิ่งที่ไม่ได้ตี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จะไหวเหรอ นี่คือคำถามนะ พอไม่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไหวแน่นะ ส่วนตัวผมมองว่าไม่ เพราะว่ามันคือมันจะไปติดคล้ายๆคุซัน คล้ายๆหนวดดำ คล้ายๆพ่อก็คือติดหิน ติดไอวอล มันดึงธงไม่ได้ มันจะเป็น step เดิม มันก็เลยจะมีปัญหาอยู่ดีสำหรับสายวิ่งไง อยู่ดี เออใช่ ดึงธงเสร็จแล้วเป็นน้ำมนต์ อันนั้นเข้าใจ แต่ถ้าดึงไม่ได้ล่ะ และแม่งไม่มีแบบค่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มัน มันก็ไม่ไหวใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันเลยวนกลับไปรอ อ่ะ แต่พอมารอชิปหายแม่งมีซัดปิวรอไม่กันซัดปิวไง เนี่ยสายวิ่งตัวหน้าคือต้องเป็นแนวเนี้ย ขั้นต่ำต้องมี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่กันซัดปิว คือรอทำไมไม่กันซัดปิว กูอยากจะกรี๊ดมาก คือมึงเป็นหาอะไร จี เอ็ม คือถ้ามึงทำกันซัดปิวเนี่ยรอกูเทพมากเลยนะตอนเนี้ย จริงๆ คือโคตรเก่งเลยแค่ไม่ กูปวดหัว <laughs> มึงทำให้กูไม่ได้อะวะ คือรอกูโคตรกูอวยเนี่ยเนี่ยรอเนี่ย รอนี่กูโคตรอวยแล้วแม่งทำกันอย่างงี้แม่งหามึงเอ้ย อ่ะโอเคมา เดี๋ยวคุยต่อ คือเมื่อกี้ที่เราคุยอ่ะ เมื่อกี้ผมจบไปแล้วนะ เอ่อ ผมจะคุยในส่วนของโอเด้งบ้าง เอ้า เฮ้ย แล้วทำไมมัน buff โอเด้งวะ คือโอเด้งเนี่ยให้เข้าใจก่อน เลือดมันเหลือหนึ่งตลอด อ่า มันเก่งที่ตรงนี้ อดทนเหลือหนึ่งอะไรเงี้ย เกลียดหลายตัวเลย หลายตัวค่อนข้างที่จะเกลียด แล้ว damage อ่ะ มีพอสมควรด้วย คิดว่าน่าจะ buff ขึ้นมาเพื่อให้ค่าพวกโล่ทั้งหลายอ่ะ อ่ะ แล้วทีนี้คุณลองดูนะ เมื่อโจมตีศัตรูเพิ่มพารามิเตอร์อีกแล้ว เนี่ย เนี่ย อีกแล้ว มันจะมีแนวแนวเนี้ยน่ะ แล้วก็ยกเลิกเพิ่มพารามิเตอร์ด้วย เห็นปะ มียกเลิกด้วยนะ อ่า แล้วพอยกเลิกได้เสร็จพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย เนี่ยเห็นปะ คือมันจะเป็นแนวแนวเนี้ย คือน่าจะเอามาเพื่อรับมือกับในส่วนของตัวละครอย่างไอไอพวกเนี้ยได้ ไอพวกหนวดดำอ่ะ ได้ แต่อย่าลืมเด้อกราฟ อย่าลืมกราฟเด้อกราฟยังมีเด้อดังนั้นเนี่ยสีดำอ่ะหาโหนดดำเล่นไม่ได้กราฟก็กลับมาเล่นได้อยู่ดี อยู่ดียังไงก็เก่งอยู่ดีนั่นแหละครับอ่ะโอเคก็คลิปนี้จบเป็นประมาณนี้แล้วกันอีกอย่างก็คือยังไงก็เป็น วงเล็บอยู่ดีนะว่า พ่อกูไหวใช่ไหมถ้าโดนดึงออกมาแล้วตบมันก็ตายเหมือนเดิม <laughs> คือกูเซ็งที่สุดคือตรงนี้แต่ไอคิซารุโดนแน่นอนละคิซารุคือตีพ่อไม่ไม่เข้าแน่นอนแล้วอันนั้นตัดบทไปได้เลยนะแต่อย่าลืมคิซารุมันก็ยังฆ่าพวกนี้ได้อยู่เด้อ อ่าดังนั้นเนี่ยคิซารุมันเล่นได้นานแล้วอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจที่มันจะโดนโดนอ่ะมันไม่มันไม่แปลกใจหรอกนะโอเคที่เหลือเป็นไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในวันที่สิบหกก็แล้วกันนะและแม่งเสือกเอาเข้ามาวันที่บัฟพอดีเดี๋ยวแม่งเป็นบ้าอะไรเนี่ย